สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนนะครับมื้อนี้อยู่ผมซองอีสานสไตล์อินดี้ครับพี่น้องมื้อนี้ครับพี่น้องผมสิพาพี่น้องมาเฮ็ดบั้งไฟขวดน้ำโค้กครับพี่น้องนี่ครับผมมาเบิ่งกันนะครับพี่น้องว่าบั้งไฟขวดน้ำโค้กเฮ็ดจังใดเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งกันครับผมมา นี่นะครับพี่น้องเฮาก่อนอื่นนะครับเฮาก็หาขวดน้ำโค้กแบบนี้มาครับพี่น้องเฮานี่นะครับขวดน้ำโค้กครับพี่น้องเฮาเฮาก็เปิดฝาออกครับผมเฮาสิเอามือใส่ตรงนี้นะครับพี่น้องเบิ่งไปนำกันเลยครับผมมาอันนี้จะเป็นมือเฮาครับผมพี่น้องเฮาอันนี้จะเป็นมือบั้งไฟครับผมนี่ครับ มือบั้งไฟครับผมอันนี้จะเป็นสูตร10เขาเรียกว่าสูตร10สลึงเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นนะครับพี่น้องผมสิทิ้งลิงก์นะครับพี่น้องไว้ทั้งใต้ให้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับพี่น้องเนาะวิธีทำมือบั้งไฟสูตร10สลึงครับ ซึ่งมันจะเฮ็ดบั้งไฟขวดน้ำโค้กได้พร้อมแล้วพี่น้องเนาะเบิ่งกันเลยครับเฮาสิเอามือใส่ในขวดโค้กนะครับเนาะตักมือเลยครับพี่น้อง ใส่ทีละหน่อยนะครับบ่ต้องใส่ทีละหลาย ใส่ทีละประมาณนี้ครับพี่น้องใส่ขวดน้ำโค้กเอามือใส่ขวดน้ำโค้กประมาณนี้ครับแล้วก็ จะเป็นไม้หรือว่าเหล็กก็ได้นะครับแต่ว่าผมสิใส่เป็นเหล็กนะครับเนาะแบบนี้ครับ เหล็กขนาด4 หุนครับเขานี่พอดีนะครับเขาปากขวดพอดีครับ ตำครับพี่น้อง นี่ครับตำแบบนี้เลยครับพี่น้อง ตำเรื่อยๆครับ ตำจนว่าจะแน่นครับพี่น้อง ตำประมาณนึงเฮาก็เติมมืออีกครับ นี่ครับพี่น้องเฮาก็สิอัดไปเรื่อยๆครับพี่น้องตอกไปเรื่อยๆจนว่าเต็มขวดนะพี่น้องเนาะให้มันเต็มขวดครับผมแล้วเฮาก็สิเจาะหูกันนะครับพี่น้องตอกเรื่อยๆครับผม นี่นะครับพี่น้องหลังจากที่เฮาอัดมือเข้าไปเต็มบั้งครับพี่น้องเต็มขวดครับประมาณนี้ครับพี่น้องเฮาก็สิใส่ดินเหนียวครับพี่น้องนี่ครับดินเหนียวล้วนนะครับพี่น้องเนาะดินเหนียวๆครับผม ดินเหนียว50-50เนาะมีความชุ่มนิดนึงครับผมโอเคใส่ลงไปครับ นี่ครับยัดลงไปเลยครับใส่เข้าไปเลยครับ ดินเหนียวจะซอยเป็นเถียดนะครับเนาะ เป็นเถียดบั้งไฟครับ ตอกครับผม นี่ครับพี่น้อง อัดเถียดดินแล้วก็สิประมาณนี้ครับผมเนี่ยจะเป็นกั้นดินอยู่ครับตรงนี้ครับเป็นกั้นดินครับเห็นบ่ครับพี่น้อง มาโอเคแบบนี้ก็ เจาะหูครับพี่น้องที่นี่ครับ นี่ครับ เหล็กเจาะรูครับผมตีเหล็กเปียๆแบบนี้ครับ หูประมาณ16 มิลเนาะพี่น้องเนาะ16 มิลลิเมตรครับผมนี่ครับหรือว่า 1.6 เซนติเมตรครับเจาะหูเลยครับให้ตรงกลางนะครับเนาะ ครับเจาะหูครับ เฮากับสีเจาะหูครับพี่น้องเจาะผ่านขี้ดินเข้ามาหอดมือ ทะลุมือเข้ามาครับประมาณนี้ครับ เจาะเข้ามาหอดประมาณซื้อนี่ครับพี่น้องนี่ครับซื้อคอนี่ครับ เจาะหูเสร็จปั๊บ กะธรรมัดหางครับพี่น้องเจาะหูกันครับ อ่ะโอเคครับพี่น้อง เฮากับสีเจาะหูหอดประมาณนี้ครับผมพี่น้องเฮา นี่ครับ เจาะรูครับจะเป็นหูอยู่ตรงกลางนะครับเนี่ยจนมาหอดซื้อนี่นะครับพี่น้องมา รูเสร็จ มัดหางต่อครับพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปครับใส่หางครับผมนี่ครับหางไม้ไผ่1 เมตรครับผม ความยาว1 เมตรหรือว่าสั้นกว่านี้ก็ได้ครับผมตามความถนัดตามความมักเลยครับผมเนี่ย แล้วก็จะใช้ลวดครับพี่น้อง เอาลวดครับผมนี่ครับ <laughs> เอาลวดครับพี่น้อง มัดเลยครับผม มัดจังไดก็ได้ครับให้มันแน่นครับพี่น้องมัดเลยครับผม โอเคครับพี่น้องนี่นะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับบั้งไฟขวดน้ำโค้กครับพี่น้องเฮาจะเป็นแบบนี้ครับผมนี่ครับมาไปจุดเบื้องกันครับพี่น้องว่าจะเป็นยังไงครับผมมาเบื้องกันครับพี่น้องเฮาไป เอาครับผมพี่น้องครับผมตอนนี้นะครับบั้งไฟขวดน้ำโค้กเฮากะ พร้อมเรียบร้อยครับพี่น้องเฮามาเบิ่งกันครับผมพี่น้องเอาพร้อมแล้วกะ3 2 1จุดครับผม เอาละครับ ติดบ่ครับ กำลังสู้ครับพี่น้องกำลังสู้ครับ พี่น้องครับ เอาแล้วครับพี่น้องเอาแล้วครับ โอ้โห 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 แตกครับพี่น้อง โอ้โหพี่น้องครับ ผิดพลาดครับพี่น้อง บ่รู้เป็นน้ำหยังนะครับน่าจะเป็น เอาแนวยัดหู้ไว้แหน่นโพดนะครับพี่น้องเฮา แตกครับผมโอ้โห นี่แหละครับพี่น้องสูตรที่ผมเฮ็ดขึ้นนะครับพี่น้องเนาะงวดก่อนเฮา กับสูตรนี้ครับผมแต่ว่ามือนี้พี่น้องครับผม แตกครับผมพี่น้องเฮานี่ครับโอ้โห กะสีประมาณนี้ครับพี่น้องนี่แหละครับที่ FC หลายๆคนนะครับว่าขอวิธีทำบั้งไฟขวดน้ำโค้กเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็เฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องก็จังซี่แหละครับแต่ว่า สุเทียมันขึ้นนะพี่น้องเนาะแบบบ่แตกนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้ก็แตกครับผมพี่น้องเฮา <laughs> เอ้ากะสิประมาณนี้แหละครับพี่น้องเฮาก็ลองเฮ็ดเบิ่งกันนะครับเนาะ เมื่อกี้ผมเอาแนวยัดชนวนมันแน่นโพดนะครับพี่น้องเนาะอาจสิเกี่ยวก็ได้ครับพี่น้องเฮาเอาเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลากันไปครับพี่น้องสวัสดีครับผมบ๊ายบายขอบคุณทุกการรับชมครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายพี่น้องเฮา